เราอยู่บนภูเขาน่ะ ยังไงอ่ะ
เราเปลี่ยนมุมอื่นบ้างแล้ว เราเปลี่ยนมุมอื่นแล้ว
ไปดีกว่า มีดาวใหญ่ด้วย เราจะเดินไปตรง ไหนดีอู้ตรงนี้ก่อน มู่มีกวาง เอชั่น โอเคมี อีกเราไป อู้หัวใจ โอ้ยนี่ด้วย อู้มีตุ๊กตาหมีด้วยชอบหนัง
มาดิ
มีจริง โอเค เรามานั่งตรงนี้กันเถอะ อะไรเนี่ย เราอยู่ในสถานการณ์รู้ แล้วเราจะลงไปยังไง เราจะลงไปยังไง ติดอยู่ที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวร้อน
บ๊ายบาย